ครับเริ่มเกมครับ กำลังจะเสิร์ฟนะครับนุสราต้อมคำครับ ถือเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญเลยครับ ที่พาไดมอนด์ฟูดเข้าใกล้แชมป์อยู่ในเวลานี้นะครับ กับการเสริมทัพเข้ามาในช่วงเลกที่2ครับของนุสรา เกมเริ่มครับนุสราเสิร์ฟ แต้มแรกลูกนี้ยังเกี่ยวบล็อกไว้ได้ครับธนชาสวน บอลติดบล็อก ยกโด่งโด่งให้ออนอุมา แหมชัชชุออนยังเหนียวครับ แล้วสวนลูกนี้บาซ่าก็เข้าไปรองได้ทันครับ ชัชชุออนอีกทีหนึ่งไม่ผ่านบล็อก บาซ่าเปลี่ยนมุมบ้างครับยังติดอนิสรา3 เมตรศศิภาพร ออนอีกทีหนึ่งโอ้โหแต้มแรก โอ้นี่เหงื่อตก ตั้งแต่แต้มแรกเลยครับ
แหมชัชชุออนครับ เพลงนี้นี่ตีครับ มันก็ย้อนชัชชุออนไปด้วยครับ1เท่ากันครับ
แรกห่างนิดนึงครับ ยกมาให้ชัชชุออนตรงติดครับแต้มนี้ตีอัดลงไปครับโคราชขึ้นนำ2-1 เข้ามาต้องใส่ให้หมดครับทั้งสองทีม บาซ่าครับเสิร์ฟ บอลแรกล้นแล้วกดสวนทันทีครับ ช่วงแรกนี่ยังมีปัญหากับจังหวะรับเสิร์ฟอยู่ครับไดมอนด์ฟูด
ออกตัวดีเลยครับ ทางนครราชสีมาครับแล้วล้นมานี่ครับชัชชุออน ขับบอลลงไปเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไล่มาเหลือ2คะแนนครับ
แรกห่างน้อยครับยกโด่งๆชัชชุออนโอ้โหยังเอาตัวรอดได้ดีครับจังหวะนี้ เจอบล็อกแน่นนะครับแต่ว่าตีทะลุลงไปได้ครับ
ยังไม่มีข้อผิดพลาดนะครับชัชชุออนในช่วงต้นยังไม่มีตกเลยครับศศิภาพร
เสิร์ฟครับจรัสพร ยกโด่งๆให้ชัชชุออนครับโอ้ลูกนี้หักลงไปสวยครับ ไดมอนด์ฟูดจะเสิร์ฟ ทำแรกห่างนิดนึงครับสัจจุดาขึ้นตีบอลเกี่ยวบล็อกแต่ว่าฟูดเก็บได้ อนุมาสวนลูกนี้ไม่พลาดครับเอาครับ เริ่มจะกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วครับตอนนี้ไดมอนด์ฟูด 13-15
เป็น
11-14บอลแรกวิ่งนิดนึงครับยังแก้ได้ ลุยมาคว้าไว้ก่อนครับยกโด่งโด่งบาซ่าลูกนี้แม่ มันได้เท่านี้จริงๆครับเป็นจังหวะตีแก้ไขนะครับ
แล้วบล็อกได้ครับ action ของอนุมาครับ จับบล็อกบาซ่าได้ครับดูอีกทีนึงครับทิศพร อาจจะล้นมาด้วยครับแล้วต้องแก้ครับบาซ่าแล้วเจอบล็อกของอนุมาครับสะใจเลยครับพอบล็อกทำให้เสียจังหวะแล้วทำบอลหลุดออกไปครับยังขยับมาเหลือ2แต้มครับ
เอาไปแย่งกันเองเรียบร้อยครับแม่ เรียกกันต่อครับอนุมาเสิร์ฟ บอลแรกลึกแล้วครับต้องแก้ไข โคราชได้บุกอีกครั้งหน หนึ่งยกโด่งโด่งชัชชุออนหยอดลูกนี้ ยังไม่ยอมครับ ขยับหนีออกไปอีกเป็น19-17 18-19 ครับ ไหลสั้นมาลูกนี้นุสลาดักได้ครับ ขอข้ามไปก่อน ไหลยาวผลักมายังติดบล็อก ยกไปหลังให้ชัชชุออน ยังเกี่ยวบล็อกออกไปครับ ยังเหนียวครับไม่ยอมให้ตีเสมอ
ดูครับชัชชุออน สกิดบล็อกของมาริกาออกนะครับ คาดว่าน่าจะเรียกเก็บตัววันจันทร์ที่ 19 นะครับ
ครับ เอาครับมาลุ้นเกมกันต่อครับในช่วงท้ายสิริมาเสิร์ฟ 23-22 คำพรคราวนี้ไม่ผ่านบล็อกครับ บอลล้นยังสู้กันอยู่แม่จังหวะดีกว่าครับอนุมา ยันใส่บล็อก
เสิร์ฟของเฮเว่นชาสุดาครับ
1 set point ครับ ยกมาอ่อนอุมาอัดลูกนี้ ได้ครับ เสมอกัน 24 เท่าครับก็ สลาครับเสิร์ฟ บอลแรกได้ครับยกโด่งโด่งชัชชุออนอัดลงไปครับลูกนี้ มาทันแต่เอาไม่อยู่ครับที่กพรขึ้นนำครับ 25-24 ครับ
ดวลกันครับสองหัวเสาดีกรีทีมชาติครับคราวนี้เป็นชัชชุออนครับ
แนวที่ขึ้น set point ก่อน แรกสวยครับ ออดูมา ไม่พลาดครับเบรกไว้ได้อีกครั้งหนึ่งครับตียัดบล็อกออกไปครับ 25 เท่ากัน
แต้มต่อแต้มเลยครับ คราวนี้แล้ว เป็นออนุมาครับตีอัดบล็อกออกไป ครับ
ด้วยสไตล์ด้วยลีลาการเล่นเนี่ยเป็นผู้เล่นที่คิวหนัก บอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับยกโด่งโด่ง บาซ่า แม่น้ำหนักลูกนี้นี่พอดีเป๊ะครับ
มาเจาะไหมครับ ซุปเปอร์กลางครับจังหวะหยอดของบาซ่า มีลูกเบาให้เห็นครับ ปั่นมาลูกนี้ <laughs> ไม่ทันครับ
ครับต้องเบรกอีกครั้งหนึ่งมาริกา ปิดไม่ลงครับจังหวะนี้แล้วคาริน่าสวนโอ้ลงไปครับด้านหลังเรียบร้อยครับเซตแรก เป็นนครราชสีมาเดอะมอลล์วีซีนะครับเบียดเอาชนะไดมอนด์ฟูดไปได้บุดหวิดเลยครับในช่วงดิวส์ครับ